สวัสดียามบ่ายๆของวันพฤหัสนะเพื่อนๆนะ บรรยากาศของผมก็ <laughs> กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวนะเพื่อนๆนะเพื่อจะเดินทางไปทำการทำงานนะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางนะครับ ขอทำหน้าที่เป็น creator ที่ดีนะครับ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว creator ทุกท่านนะครับ กับการเริ่มต้นวันใหม่ๆ ในช่วงยามบ่ายๆของวันพฤหัสนะเพื่อนๆนะ อาทิตย์นี้ของผมยังเป็นกะนะครับ กับบ่ายนะเพื่อนๆนะกับบ่ายก็จะเดินทางประมาณบ่ายสามนะครับ นี่ก็ใกล้เวลาแล้วเพื่อนๆนะบรรยากาศของเราบรรยากาศบ้านๆนะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางไปทำการทำงานนะครับ คลิปดีๆมีประโยชน์นะเพื่อนๆนะฝากเพื่อนๆทุกคนแวะเวียนให้กำลังใจนะครับ ฝากดูหลังบ้านให้ด้วยนะครับนะครับเฮงๆปังๆ จับไม้จับมือเดินทางไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ การที่เราเลือกเปิดหมวดหมวดมืออาชีพขึ้นมานะเพื่อนๆนะเราก็ เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะเพื่อนๆนะครอบครัวเดียวกันจับไม้จับมือเดินทางไปด้วยกันนะครับวันนี้ของเรานะครับกำลังจะเดินทางนะครับขออนุญาตมาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ การเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ ระหว่างที่เรา แต่งเนื้อแต่งตัวเราก็ เติมความสดชื่นด้วยกาแฟก่อนนะครับเพื่อนๆขอให้มีความสุขกับการทำงาน สิ่งไหนที่เราทำแล้วดีมีประโยชน์นะครับทำไปเลยครับเพื่อนๆกับผมอึ้งน้อยจะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ สดชื่นครับสดชื่น ผมเป็นคนชอบทานกาแฟมากเลยนะเพื่อนๆนะ ขอให้สดชื่นตลอดการทำงานนะครับ บรรยากาศของเราบรรยากาศบ้านๆนะเพื่อนๆนะบรรยากาศบ้านๆพิกัดของผมอยู่บ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ก็ กำลังแต่งตัวจะเดินทางไปทำการทำงานแล้วเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ พูดถึงเรื่องการทำงานก็ มีปัญหาให้ปวดหัวทุกวี่ทุกวันนะเพื่อนๆนะใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้จะ อำลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ของครอบครัวนะเพื่อนๆก็ ฝากเพื่อนๆคนไหนนะครับ เพื่อนๆนะสนใจนะครับ ธุรกิจของครอบครัวนะครับ พอดีพี่ชายเขาเปิดร้านรับพันมอเตอร์นะเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกชนิดนะเพื่อนๆนะนะขนาดเล็กขนาดใหญ่เรารับหมดนะเพื่อนๆนะฝากเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆนะถ้าใครคนไหนสนใจนะครับ ก็ ลองติดต่อเข้ามานะครับ ราคาเป็นกันเองสอบถามพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะกี่แรงนะครับมอเตอร์ขนาดเล็กขนาดใหญ่กี่แรง ลูกเล็กลูกใหญ่นะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรม หรือไม่ก็เครื่องปั๊มน้ำนะครับ เครื่องไดน้ำเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้านะเพื่อนๆนะ เราสามารถรับ พันได้ ทุกชนิดนะเพื่อนๆนะฝากธุรกิจครอบครัว บุญญาไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะเฮงๆปังๆนะครับ